การขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรงเรียน ในการประเมินให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู มีวิทยฐานะ และเลื่อนวิทยฐานะ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้ จัดทำประกาศโรงเรียนเรื่องการกำหนดชั่วโมงการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาสายงานสอน จัดทำคำสั่งโรงเรียน แต่งตั้งและมอบหมายหน้าที่การปฏิบัติงานข้าราชการครู โดยจัดทำเป็นคู่มือทางวิชาการ และคำสั่งของฝ่ายต่างๆ จัดทำปฏิทินการดำเนินการประเมินข้าราชการครู โดยจะจัดทำเมื่อมีครูขอรับการประเมิน ตามหลักเกณฑ์ว21/2560 ของโรงเรียน จัดทำประกาศค่าเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีการกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดความสำเร็จที่สอดคล้องกับประเด็นพิจารณาคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดทำบันทึกข้อตกลงในการปฏิบัติงานหรือ MOU ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ให้ครูบันทึกชั่วโมงการปฏิบัติงานของครูเป็นรายสัปดาห์และรายปี จัดทำหนังสือรับรองชั่วโมงการปฏิบัติงานของครู จัดให้มีการให้ครูประเมินตนเอง และเสนอผู้อำนวยการในทุกๆภาคเรียน ดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ และกลั่นกรองข้อมูลการประเมินผลงาน เมื่อมีครูขอรับการประเมิน มีคณะกรรมการหรือผู้รับผิดชอบในด้านการส่งเสริม และสนับสนุนในการทำวิทยาฐานะของครู มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ และติดตามให้ครูได้ทราบเกี่ยวกับการเข้าอบรม ตามหลักสูตรที่สถาบันครุพัฒนาหรือสพฐรับรอง เพื่อให้ครูได้เข้ารับการอบรมพัฒนา โรงเรียนมีการจัดระบบเอกสารให้รองรับกับการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ 3 ด้าน 13 ตัวชี้วัด โรงเรียนมีการเชื่อมโยงการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ 3 ด้าน 13 ตัวชี้วัด มาประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนว6/2562 อีกด้วย